อยุธยาครับ
ผมนายเฉลิมชัยสาบัวในอำเภอบางไทรครับ
ตามนโยบายท่านว่าทุกปีถ้าเราซ่อมแบบนี้น้ำก็จะเข้า
ใช่
ผมก็เลยจะยกระดับตรงนี้ครับท่าน ให้สูงขึ้นเพราะว่าจะได้ป้องกันน้ำ
ระดับระดับนี้สูงกว่า
สูงกว่า
ถ้าทำก็จะทำให้น้ำไม่เข้ามา
ตอนนี้ที่ท่านเห็นแล้วท่านที่เห็นคันกั้นน้ำเพราะอะไรครับถ้าเกิดไม่กั้นนะครับ เนี่ยครับสาเหตุการที่ต้อง
ที่เรา
เป็นงานกฐินได้ที่จะเป็นหน้ากฐิน
มี
ทำไว้ก็
ใกล้มากมีแค่วัดใช่ไหมที่ได้รับผลกระทบ นี้เราก็ต้องมาว่ากันนี้นะครับมันจะช่วยวัดช่วยน้องๆก็เราอยู่ติดน้ำก็เป็นอย่างนี้แหละอย่างเราเป็นคน หางบมาซ่อมให้ ผมจะให้สสดีกว่า โอเค โอเค โอเคนะขอบคุณเดี๋ยวผมขอไป
พร้อมนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค มามอบให้แก่พี่น้องราษฎรผู้ประสบอุทกภัย ในเขตพื้นที่อำเภอบางพลีในวันนี้ โอกาสนี้ผมขออนุญาตน้ำ หลากไหลสู่แม่น้ำเจ้าพระยาในอัตราที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง กรมชลประทานต้องระบายน้ำทางเขื่อนเจ้าพระยา และเขื่อนพระรามห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบเก้าครัวเรือน ถนนทางหลวงได้รับผลกระทบทั้งหมด สิบเจ็ดคณะเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณามาเยี่ยมราษฎรในครั้งนี้ และโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โอกาสเรียนเชิญครับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับท่านสมทรง พันเจริญวรกุล ผมเห็นเรื่องนี้มาตั้งแต่ เป็นเด็กนะครับแล้วก็มีโอกาสตอนช่วงที่ ไปช่วย ให้มาแก้ไขปัญหานี้ให้สามารถที่จะ ป้องกันปัญหาที่จะในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงเนี่ยโครงการนี้ต้องเสร็จก่อนที่น้ำฤดูฝนใหม่จะมาดีไหมครับน้องดี นะเป็นกำลังใจนะครับเออ แรงนะ
นาลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ พี่น้องในอำเภอบางปะอินทั้งหกตำบลนะคะ ว่าการกระทรวงคมนาคมและคณะ นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะคะที่ ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจกับผู้ประสบ